ฟรีดาวน์ผ่อนเดือนละเท่าไหร่ แล้วถ้าวางเงินดาวน์ล่ะ จะผ่อนตกเดือนละเท่าไหร่ เดี๋ยวคลิปนี้มีคำตอบค่ะ เริ่มจากตัวแรก เอาเป็น PCX ก่อนเนาะ PCX ล้อแม็กค่ะ ตัวนี้ดาวน์เริ่มต้นที่ 5,000 บาท ผ่อน 3,668 บาทค่ะ 48 งวด เป็นตัว ABS อ่ะ แล้วตัวต่อมาค่ะ เวฟ110เวฟ110ล้อแม็ก ตัวนี้ฟรีดาวน์ผ่อน1,949 42 งวดค่ะ ถ้าลูกค้าวางดาวน์ที่ 5,000 ผ่อนอยู่ 1,775 บาทค่ะ 42 งวดเหมือนกัน ตัวต่อมาค่ะสกูปปี้แพททีฟตัวนี้สีเหลือง สวยใช่ไหมคะ ถ้าฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ 2,096 บาท 42 งวด ดาวน์ 6,000 บาท ผ่อน 1,887 ค่ะ 42 งวดค่ะ เวฟ125 ตัวนี้ฟรีดาวน์ 2,433 บาท 42 งวด ถ้าลูกค้าวางดาวน์ 6,000 ผ่อนอยู่ที่ 2,224 บาทค่ะ 42 งวด แกรนฟิลาโนสีใหม่ล่าสุดค่ะ สีฟ้า ฟรีดาวน์ 2,715 บาท 42 งวด ถ้าลูกค้าวางดาวน์ที่ 8,000 2,437 บาทค่ะ 42 งวด ลดลงมาเยอะเลยนะคะ ตัวนี้ฟาซิโอสีเขียว สีเขียวมัทฉะฟรีดาวน์ 2,123 บาท 42 งวด ถ้าลูกค้าวางดาวน์ที่ 5,000 ผ่อนอยู่ที่ 1,949 บาท 42 งวดค่ะ ตัวสุดท้าย พี่ใหญ่ของเรา NMAX 155 cc ตัวนี้ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ 3,748 บาท 4 ปีค่ะ ถ้าดาวน์ที่ 12,000ผ่อนอยู่ 3,364 บาท 48 งวดค่ะ ยิ่งดาวน์เยอะก็ยิ่งผ่อนถูก ลูกค้าชอบแบบไหนจะยื่นฟรีดาวน์หรือจะดาวน์ได้หมดค่ะ มีให้เลือก ยังมีรุ่นอื่นอีกนะคะ ลูกค้าลูกค้าชอบแบบไหนก็สอบถามเข้ามาในเพจ Facebook ชื่อเพจร้านมหาชนยนตกิจนะคะ สาขาเมืองบุรีรัมย์ค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ